หยุดหลายวันนะครับ งานเยอะมากนะครับณเวลานี้ก็ ยังกองอยู่นะครับก็ วันนี้จะพยายามทำให้จบประมาณ 4 โมงเย็น นะครับเพราะว่ามีภารกิจที่จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดอีกแล้ว นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ปกครอง วันนี้ที่ได้มาร่วม รับฟังและร่วม ศึกษานะครับในแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาของสังคมนะครับซึ่งปัญหาหลักเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าในส่วนของเยาวชนเนี่ยเป็นปัญหา ถือว่าเป็นปัญหาระดับประเทศเลยนะครับ ซึ่งหลายภาคส่วนก็พยายามร่วมกันแก้ไขนะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนของแนวทางของการแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็อาจารย์ท่านก็ได้นำ บทเรียนต่างๆซึ่งศึกษาวิเคราะห์แล้วว่าทำแล้วค่อนข้างที่จะได้ผลนะครับแต่ได้ผลตรงนี้เนี่ยนะครับก็หมายความว่าทางผู้ปกครองจะต้องมาร่วมรับรู้รับทราบ ถึงวิธีการด้วยนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับวันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่า ผมเข้ามาดูแล้วไม่เชื่อว่าผู้ปกครองจะมาเยอะขนาดนี้นะครับแต่ก็มาเห็นแล้วด้วยสายตาก็ต้อง เชื่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นผมเห็นคนเยอะๆอย่างนี้ผมก็มันรู้สึกว่า มันก็สร้างความ ภาคภูมิใจให้ ตัวผมอีกระดับหนึ่งนะครับที่มองเห็น ความสนใจของพี่น้องในเขตเทศบาลของเรา มีความมุ่งมั่น ที่จะมาร่วมกันแก้ไขปัญหาของเยาวชน ซึ่งพวกเราก็รู้อยู่แล้วว่าในกลุ่มของเยาวชนณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ค่อนข้างมีปัญหาที่ กระทบกับสังคมเป็นอย่างมาก นะครับนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ท่านอาจารย์ได้ เข้ามาที่เทศบาลตำบลเมืองแกของเราแล้วก็ มา ชักชวนและนำพา กลุ่มเยาวชนก็ดีและผู้ปกครองก็ดีได้มาร่วมรับรู้รับทราบนะครับถึงปัญหาต่างๆและแนวทางแก้ไขปัญหานะครับในส่วนนี้พวกเราก็คงจะต้องเข้าใจไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับเหลือแต่วิธีปฏิบัติซึ่งเราจะต้องทำต่อไปนะครับซึ่งวันนี้ทางแกนนำหลายๆหมู่นะครับวันนี้ก็ได้รับการแต่งตั้ง เรียบร้อยแล้วผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับว่า ในส่วนนี้เนี่ย ปัญหาของชุมชนปัญหาของเยาวชนเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นปัญหาของผู้หนึ่งผู้ใดแล้วไม่ใช่เป็นปัญหาของภาครัฐอย่างเดียวนะครับผู้ปกครองก็ต้องร่วมรับรู้รับทราบและร่วมกันแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยถึงจะสำเร็จนะครับฉะนั้นหลายๆอย่าง ที่ทางเทศบาลมีกิจกรรมนะครับเทศบาลพยายามนะครับที่จะเชิญชวนและก็ ชักชวนให้กับพี่น้องในเขตเทศบาลของเรามาร่วมกิจกรรม ทุกกิจกรรมนะครับเพราะว่าในกฎหมายรัฐธรรมนูญ